สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chutamas Art teach นะคะ วันนี้นะคะครูปูก็มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะให้กับทุกคนเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาวาดอะไรกันดีคะ อุปกรณ์ที่ครูปูเตรียมมาก็คือ มีดินสอ HB นะคะ ยาง ยางลบนะคะ แบบกดนะคะ แล้วก็ paper stump สำหรับเกลี่ยแสงเงานะคะ ส่วนกระดาษที่ใช้ก็ใช้กระดาษ เอ สี่ <coughs> ถ่ายเอกสารธรรมดานะคะ เอาล่ะค่ะ เราจะมาเริ่มวาดรูปกันนะคะ วันนี้เราจะมาวาดรูปอะไรกันดี เรา เอ่อ รับทราบเรื่องอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูปูจะมาวาดรูปหุ่นปูนปั้นนะคะ เราจะมาแรเงากัน ที่ใช้ดินสอ HB เพราะว่าหุ่นปูนปั้นเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีน้ำหนักเข้มมากนักนะคะ ครูปูก็เลยใช้ดินสอ HB นะคะ สำหรับวาดนะคะ วาดรูปหุ่นปูนปั้นนะคะ ครูปูก็จะเริ่มวาดดวงตานะคะ ดวงตาและก็เปลือกตานะคะ วาดหาจุดกึ่งกลางทุกครั้งนะคะ เวลาจะวาดรูปนะคะ เพื่อให้ทั้งสองข้าง balance กันนะคะ เราก็เริ่มร่างรูปดวงตานะคะ จะไม่มีลูกตาดำนะคะ หุ่นปูนปั้นนะคะ ครูปูก็จะแรเงานะคะ เบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยแสงเงาด้วย cotton bud นะคะ วันนี้ใช้ cotton bud เป็นตัวเอกในการเกลี่ยแสงเงานะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้หากันได้ง่ายๆนะคะ เพราะครูปูคิดว่าทุกคนก็คงจะมีติดบ้านไว้แน่เลยนะคะ cotton bud เนี่ย แล้วก็ดินสอ HB ธรรมดานะคะ เหลาด้วยกบเหลาก็ดีนะคะ จะวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ใช้ cotton bud นะคะ เกลี่ยแสงเงา เราจะเน้นมีน้ำน้ำหนักขาวเทาดำที่ครูปูเคยสอนไปใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะเน้นแค่น้ำหนักขาวและก็เทานะคะ มีดำมานิดนึงนะคะ ครูปูก็ร่างภาพดวงตาแล้วนะคะ เปลือกตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระบายแสงเงาสันจมูกนะคะ ไปตรงตรงหัวคิ้วนะคะ เราก็จะ มาแลเงาภาพหุ่นปูนปั้นกันนะคะ สมัยเรียนก็จะมีหุ่นปูนปั้นมาให้นักเรียนได้ฝึกวาดกันนะคะ ตอนครูปิ <laughs> ครูปิ ครูไป ครูปูเรียน drawing นะคะ สมัยเรียนศิลปะนะคะ ก็จะมีหุ่นปูนปั้นนะคะ ใช้พวกชาโคนนะคะ เอ่อ ชาโคนะคะ แบบแท่งถ่านอะไรแบบนี้นะคะ เสื้อนักเรียน เสื้อนักศึกษาดำไปหมดเลยนะคะ คือ เอ่อ จะใช้แบบปาดนะคะ ปาดแสงเงานะคะ แต่วันนี้เราจะมาใช้ดินสอกันนะคะ เราจะได้ไม่เปื้อนนะคะ เปื้อนเสื้อผ้าและก็มือของเรานะคะ ก็จะใช้ดินสอ เอช บี นะคะ ร่างร่างภาพไปเลยนะคะ เราก็แลเงาด้วยนะคะ ไม่มีลูกตาดำแล้วก็แลเงาน้ำหนักเทานะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือแฟชั่นนะคะ ที่นางแบบถ่ายกับหุ่นปูนปั้นนะคะ ครูก็เลย เออ น่าจะนำมาแบ่งปันนะคะ วิธีการลงแสงเงาให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้มี เอ่อ ไอเดียสร้างสรรค์นะคะ หรือก็ลองฝึกวาดกันดูนะคะ ครูก็มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้กันนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะเน้นช่วงที่คือจะเป็นน้ำหนักขาวกับเทาเสียมากกว่านะคะ ไม่ ไม่ค่อยจะมีน้ำหนักเข้มเท่าไหร่นะคะ แสงเงาของหุ่นปูนปั้นนะคะ สีขาว เดี๋ยวขอวางกระดาษหน่อยนะคะ เพราะว่าจะชอบเหงื่อนะคะ เออ ชอบ ชอบเหงื่อ ไม่ใช่ชอบเหงื่อนะคะ ชอบมีเหงื่อนะคะ ที่ เอ่อ มือนะคะ เวลาเราวาดแล้วก็กระดาษก็จะบวมขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ เราก็ครูบุญลงแสงเงานะคะ ทุกคนก็สังเกตแสงเงานะคะ เพื่อ เอ่อ ช่วงเปลือกตาชั้นตาเราก็จะเน้นเข้มหน่อยนะคะ เพื่อให้ดูลึกนะคะ ถ้าเราเน้นช่วงขอบตา ขออภัยค่ะ ชั้นตานะคะ ชั้นตาก็จะทำให้เราแบบเห็นความชัด ความลึกนะคะ ของดวงตานะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ก็ต่อไปเราก็มาระบายแสงเงาช่วงเบ้าตาล่างนะคะ อันนี้จะไม่มีลูกตาดำนะคะ เราก็จะมีตาขาวอย่างเดียว ไม่ต้องวิ่งกันนะคะ <laughs> มีตาขาวอย่างเดียว ครูก็พูดโจ๊กไปนะคะ วิ่งไม่ต้องวิ่งหนีกันนะคะ ป่าราบนะคะ ครูก็วาด ระบายนะคะ ระบายแสงเงาต่อไปนะคะ เรา เราได้ดวงตาแล้วนะคะ เราได้ดวงตา เราก็จะมา วาดช่วง ขออภัยนะคะ รถขายของผ่านหน้าบ้านนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็มาแรเงาช่วงจมูกกันนะคะ จมูกยาวนะคะ เราก็กะระยะนะคะ แรเงาช่วงจมูกนะคะ ปลายจมูก แล้วก็ ช่วงปีกจมูกนะคะ จะเป็นลักษณะจมูกแบบยาวนะคะ หุ่นปูนปั้น ต่อไปก็ แรเงานะคะ ช่วง ช่วงรูจมูกนี้ก็เน้นเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ น้ำหนักแสงเงานะคะ แล้วก็ช่วงร่องลึกตรงใต้ปลายจมูกนะคะ ก็เน้นมานะคะ เน้น แล้วก็ช่วงริมฝีปากนะคะ เราก็ วาดหยักปากนะคะ หยักริมฝีปากแล้วก็ใส่ มุมปากนะคะ ความกว้างนะคะ เราตรงนี้จะเน้น เข้มหน่อยนะคะ ช่วงปาก เน้นช่วงปากเข้มหน่อย เน้นช่วงปากให้เข้มเลยนะคะ ตรงนี้ก็เว้นแสงเงาไว้ ระบายน้ำหนักเทานะคะ ตรงปลายจมูกตรงนี้นะคะ เน้น เป็นเส้นโค้งนะคะ แล้วเราก็ระบาย จากนั้นนะคะ เราก็ระบายช่วงปีกจมูกนะคะ ระบายช่วงปีกจมูก แล้วก็โค้งนะคะ ช่วง ใต้ริมฝีปากล่างนะคะ จะเป็นเส้นโค้งแล้วก็มีแสงเงาข้างใต้ เราก็จะเน้นขึ้นมานะคะ เราจะเน้นขึ้นมา แสงเงานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดเปียกันนะคะ ผมเปียนะคะ ครูปูก็จะมาแนะนำวิธีการ วาดผมเปียแบบง่ายๆกันนะคะ อันนี้เราก็แรงเงาช่วงคิ้ว แล้วก็ แรงเงาเบาๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยแสงเงา ด้วยไป เอ่อ ขออภัยค่ะ ติด paper stump นะคะ ใช้ cotton bud นะคะ เกลี่ยแสงเงา ให้ เรียบเนียนนะคะ เกลี่ยแสงเงาให้เรียบเนียน เกลี่ยแสงเงานะคะให้เรียบเนียน ตรงตรงข้างใต้ริมฝีปากด้วยนะคะ ก็เกลี่ยแสงเงานะคะ จากนั้นเราก็ กะบริเวณหน้าผากนะคะ เป็นผมแสกกลางนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นหุ่นปูนปั้นสีขาว เราจะ วาดออกมานะคะ วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะคะ ครูปูไม่ได้วาดคนจริงนะคะ เรามาวาดหุ่นปูนปั้นกันเพื่อ เอ่อ ฝึกวิธีการแลเงาแบบเบาๆมือนะคะ เพราะว่าหุ่นปูนปั้นสีขาว ก็จะมีน้ำหนักแค่น้ำหนักเทา นะคะ น้ำหนักเทาแล้วก็น้ำหนักขาวนะคะ ขาวเทาดำ ดำเราจะใช้น้อยมากนะคะ เราจะเน้นช่วง น้ำหนัก ขาวและเทา ซะมากกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการวาดเปียนะคะ ผมเปียนะคะ หุ่นนี้จะมีผมเปีย พาดด้วยนะคะ หุ่นปูนปั้นนี้จะ มีผมเปียนะคะ เดี๋ยวครูจะมาแนะนำวิธีการวาดผมเปียกันแบบง่ายๆนะคะ ใครเคยลองวาดผมเปียแล้วรู้สึกสับสนกับเส้นหรือเปล่าคะ เดี๋ยวครูปูจะมา แนะนำเทคนิคนะคะ วิธีการ วาดผมเปียนะคะ แบบง่ายๆ แบบไม่งงกับเส้นนะคะ ว่าเราจะลากเส้นยังไงนะคะ ให้วาดออกมาได้ง่ายนะคะ นี่นะคะครูปูก็แลเงา ภาพหุ่นนะคะ ปูนปั้นให้ทุกคน ได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาด รูปกันนะคะ และก็ฝึกการแรงแรงเงานะคะ ฝึกการแรงเงาให้ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนในที่นี้เราก็ต้องแยกแยะน้ำหนักด้วยนะคะ เราต้องกะระยะห่าง เราไม่มีเส้นโครงล่าง ดังนั้นสายตาของเราต้องแม่นนะคะ สำคัญที่สุดนะคะ ในการกะระยะ ห่าง ของ แต่ละจุดนะคะ ในการวาดรูปนะคะ ครูปูก็ แนะนำเทคนิควิธีการไปแล้วนะคะ ในคลิป ที่สอนวิธีการกะระยะนะคะ ลองไป ค้นหาดูกันนะคะ นี่ครูก็ระบายแสงเงานะคะ แสงเงา ผมด้านข้างนะคะ ผม ก็จะโค้งนะคะ เป็นช่วงผมนะคะ ช่วงปากแล้วก็แรงเงา น้ำหนักเทาเบาๆ ครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็เกลี่ยแสงเงา เกลี่ยแสงเงานะคะ ข้างใต้ ส่วนโหนก โหนกแก้มนะคะ โหนกแก้ม เกลี่ยเบาๆนะคะ ตรงนี้ก็ช่วง ช่วงคางนะคะ เราจะเน้นขึ้นมานะคะ เน้น จากนั้นช่วงผมนะคะ เราก็แรงเงาช่วงผมนะคะ โค้ง โค้งผม ร่างไว้ก่อนก็ได้นะคะ ร่างไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาลงแสงเงาทีหลังนะคะ ร่างภาพ ร่างภาพไว้ก่อนนะคะ จะได้ เอ่อ ใส่โค้งผมได้ง่ายนะคะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ครูขอลบก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อ สูงเกินไปนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องลงมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้งลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงโค้งของผมนะคะ นี่ก็เป็นเหมือนใบไม้นะคะ ใบไม้ รูปทรงใบไม้ ขึ้นไปนะคะ เป็นหุ่นปูนปั้นที่สวยงามนะคะ ครูก็เลยมีแรงบันดาลใจนะคะ นำมาวาดนะคะ แรเงานะคะ สอนวิธีแรเงาให้กับทุกคนนะคะ วิธีร่างภาพนะคะ ก็ดูเส้นนะคะ เส้นพยายามให้ต่อเนื่องกันเวลาเราลากเส้นนะคะ เราก็ดูนะคะ ให้เส้นสามารถลากไปต่อเนื่องกันได้นะคะ อันนี้เราก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ รู้สึกสั้นไป ครูก็ร่างภาพ ช่วงผมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาวาดเสื้อผ้าแล้วก็วาดผมเปียกันนะคะ ครูปูก็จะร่างเสื้อนะคะ เป็นเสื้อคอกลมนะคะ เสื้อคอกลมนะคะ หุ่นใส่เสื้อด้วยนะคะ หุ่นใส่เสื้อคอกลม ตาห่านหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ <laughs> เขาชอบใส่เสื้อสีขาวคอกลมตาห่านกันใช่ไหมคะ <laughs> นี่ไม่ได้โฆษณานะคะ ต่อไปก็ร่างเปียนะคะ ครูจะสอนวิธีการวาดผมเปียกันนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เปียจะมาประสานกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ครูจะร่างให้ดูนะคะ วิธีการวาดผมเปียนะคะ แบบง่ายๆ เอ่อ เราก็ลากลงมานะคะ เส้นนะคะ เราลากเส้นขนานลงมาก่อนนะคะ วิธีการวาดผมเปียแบบไม่ให้สับสนนะคะ ว่าเราจะวาดไขว้กันยังไงนะคะ วิธีการวาดผมเปียนะคะ ครูก็จะร่างเส้นสองเส้นมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราลากเส้นลักษณะนี้นะคะ คล้ายแหลมลงมานะคะ เราลากให้ปลายแหลมนะคะ อยู่ตรงกลางพอดีนะคะ แล้วก็กะช่วงนี้ให้เท่าๆกันนะคะ วิธีการวาดผมเปียแบบง่ายๆนะคะ ไม่งงกับเส้นนะคะ ครูปูเป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบวาดผมเปียแล้วงงกับเส้นทุกครั้งนะคะ ก็เลยคิดวิธีจะทำยังไงนะคะ ให้วาดออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ วิธีการวาดผมเปีย เราลากเส้นขนานกันมาแล้วนะคะ สองเส้นเท่าๆกัน จากนั้นเราก็วาดเส้นแหลมนะคะ ปลายแหลมพยายามให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ระหว่างเส้นนี้นะคะ จากนั้นให้เราลากเส้นนี้ต่อลงมาเลยนะคะ งงไหมคะ ลากเส้นนี้ต่อลงมา เห็นไหมคะ ง่ายขึ้นนะคะ ลากเส้นนี้ต่อลงมาก็ <coughs> ขอไปค่ะ ก็เป็นผมเปียแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็มาใส่โค้งนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ใส่โค้งด้านข้าง เส้นนะคะ โค้งเส้นด้านข้างนะคะ ให้ดูเป็นเส้นโค้ง เน้นเส้นโค้งขึ้นมานะคะ ด้านข้าง จากนั้นเราก็มาเน้นเส้นให้โค้งขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เราจะวาดเปียได้ง่ายขึ้นนะคะ ผมเปีย เราจะไม่สับสนกับเส้นอีกต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเสร็จข้างหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวครูปูก็จะมาวาดอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนชมกัน แล้วก็ลากเส้นขนานมานะคะ จากนั้นเราก็โค้งนะคะ โค้งเส้น โค้งเส้นนะคะ ปลายแหลมให้อยู่ตรงกลางพอดี กะระยะห่างตรงนี้ด้านข้างให้เท่ากันแต่ละช่องนะคะ อ้าว เริ่มไม่อยู่ตรงกลางนะคะ ครูปูบอกให้อยู่ตรงกลาง วาดไปวาดมานะคะ ต้องให้อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางนะคะ ระหว่างเส้นด้านข้างสองเส้นนะคะ นี่นะคะ วิธีการวาดเปียแบบง่ายๆ เราอ๋อ พอโค้งครูปูก็ <laughs> ขอไปค่ะ พอโค้งนะคะ ก็ให้หยุดตรงกลางนะคะ ตรงกลางเส้นนะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้นนี้ลงมาเลยนะคะ ลากเส้นนี้ลงมายาวลงมาเลย ลากเส้นนี้ยาวลงมา งงไหมคะ ลากเส้นนี้ต่อยาวลงมานะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เปียแล้ว จากนั้นเราก็โค้งเส้นด้านข้างนะคะ โค้งเส้นด้านข้าง จากเส้นตรงขนานกัน ใช่ไหมคะ เราก็โค้งเส้นด้านข้างขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นผมเปียแบบง่ายๆ เราไม่สับสนเส้นอีกต่อไปนะคะ เราก็มาเน้นเส้นให้เข้มขึ้นนะคะ แต่ละช่องเห็นไหมคะ เราจะวาดได้ง่ายขึ้นเลยนะคะ วิธีการวาดผมเปียนะคะ ครูก็จะเน้นการวาดผมเปียนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ มาสอนวาดผมเปียในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่วาดผมเปียแล้วงงจะเริ่มต้นวาดตรงไหนก่อนดีนะคะ ก็ลองฝึกกันดูนะคะ ฝึกวาดกันดูนะคะ แล้วก็เน้น จากนั้นนะคะ เราก็แลเงานะคะ แลเงา อันนี้ก็เป็นช่วงไหล่ของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาแลเงาผมกันก่อนนะคะ ครูปูก็ลงแสงเงานะคะ ด้านข้างนะคะ ระบายแสงเงา แล้วก็ระบายช่วงคอนะคะ ช่วงคอเสื้อนะคะ ระบายแสงเงาช่วงคอเสื้อ จากนั้นใช้ cotton bud นะคะ เกลี่ย หรือว่าถ้าในพื้นที่ที่แบบกว้างนะคะ เราอาจจะใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะ นิ้วก็สามารถใช้เกลี่ยแสงเงาได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเปื้อนไปหน่อยนะคะ ใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยแสงเงา จากนั้นเราก็ลงนะคะ เราได้ผมเปียแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ cotton bud นะคะ เกลี่ย เกลี่ยแสงเงานะคะ ด้านข้างนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ เน้นด้านข้างส่วน เดี๋ยวครูเก็บรายละเอียดช่วงปากก่อนนะคะ ตรงไหนที่เข้มนะคะ เราก็มาลงเน้นให้เข้มอีกหน่อยนะคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ วิธีการวาดผมเปียนะคะ ครูก็มาแนะนำวิธีการวาดให้ง่ายขึ้นนะคะ จะได้ไม่สับสนว่าเราจะเริ่มวาดเส้นไหนก่อนนะคะ วิธีการวาดผมเปียนะคะ เอ่อ ผมเปียนี่ก็สำคัญนะคะ พอคิดถึงว่า เออ นักเรียนก็ต้องถักผมเปียให้เรียบร้อยนะคะ ไปโรงเรียน ตอนสมัยหลาน ที่ครูปูดูเลี้ยงหลานนะ ไม่ได้ถักผมเปียนะคะ ถักไม่เป็นนะคะ <laughs> ถักผมเปียไม่เป็นนะคะ แม้แต่ตัวเองก็ไม่เคยถักผมเปียเองเลยนะคะ ปล่อย ปล่อยผมอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยนะคะ ถักเปียอาจจะไม่เหมาะกับบุคลิกหรือเปล่านะคะ แบบถักเปียอะไรแบบนี้นะคะ มันก็อยู่ที่บุคลิกของเราด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนก็จะต้องถักเปียให้เรียบร้อยนะคะ แต่ครูปูเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ คือถักเปียธรรมดาได้นะคะ หมายถึงเปียสานเปียอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ค่อยจะศึกษาเท่าไหร่นะคะ มาเน้นเรื่องการวาดรูป <laughs> มากกว่านะคะ เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกันเนาะ ก็คือหมายถึงว่าเวลาเราจะฝึกอะไรนะคะ เราต้องฝึกสิ่งที่เราชอบนะคะ แต่ว่าเป็นไว้ก็ดีนะคะ แค่ถักเปียนะคะ ถ้าถักได้ก็ดีนะคะ ง่ายนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะลงแสงเงานะคะ เบาๆนะคะ รอบเปียนะคะ ตรงนี้เราก็ลงเน้นขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนชั้นตานะคะ ลงให้เข้มเลย ตรงช่วงแสกกลางนะคะ ลงแสงเงานะคะ ลงแสงเงา ช่วงคอนะคะ ตรงนี้ลงแสงเงา ช่วง ช่วงใต้คอนะคะ อาจจะเกลี่ยด้วยนิ้วไปเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะมาวาดกัน โดยใช้ดินสอ HB และกระดาษ เอ สี่ เนี่ยค่ะ ครูก็วนมาเรื่องใช้อุปกรณ์อะไรวาดนะคะ ก็จะมีคอมเมนต์ถามนะคะ ว่าครูใช้อุปกรณ์อะไรวาดนะคะ บางครั้งก็ลืมบอกไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้า ถ้าสมมุติวาดด้วยดินสอกดสี บี ครูปูจะใช้กระดาษ Art Decor นะคะ ที่แบบว่าเข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ เนื้อกระดาษกับไส้ดินสอนะคะ แต่อันนี้เราสามารถหากันได้ง่ายๆนะคะ เราก็ใช้กระดาษ เอ สี่ ถ่ายเอกสารนะคะ ธรรมดานี่แหละค่ะ เรามาวาดกันง่ายๆ จากนั้นนะคะ ครูปูจะลบออกนิดนึงนะคะ เราก็เริ่มสังเกตนะคะ รายละเอียดของแสงเงานะคะ เราก็เริ่มสังเกตรายละเอียดของแสงเงานะคะ แล้วก็ระบายแสงเงาให้ทั่วเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ ครูปูก็มาแบ่งปันความรู้นะคะ ในการแลเงาภาพหุ่นปูนปั้นให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ แล้วก็มาแนะนำวิธีการวาดผมเปียแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถวาดกันได้เลยนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะไม่สับสนเส้นกันอีกต่อไปนะคะ วันนี้ครูก็มาแลเงาให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์นะคะ และความรู้กลับไปไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ การกดไลค์กดแชร์ให้ครูปูนะคะ และคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ครูปูก็มาแลเงาให้ชมกันประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ